อัลปากา สัตว์กินพืชที่มีหน้าตาที่น่ามึนที่สุดในโลก มันถูกนำมาล้อเลียนในโลกออนไลน์กันอย่างมากสำหรับอัลปากา ด้วยหน้าตาอันยียวนกวนประสาทของมัน และการที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นอย่างมาก ทำให้หลายๆคนเริ่มอยากจะลองเลี้ยงเจ้าสัตว์หน้ามึนตัวนี้กันเสียแล้ว ซึ่งด้วยรูปลักษณ์ที่เหมือนกับอูฐ แต่ดันมีขนเหมือนกับแกะ แถมยังมีท่าทีเป็นมิตรต่อมนุษย์มากๆ เลยทำให้เริ่มมีการนำเข้าสัตว์ประเภทนี้เข้ามาในประเทศไทยกันอย่างแพร่หลาย เพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงในเชิงพาณิชย์ โดยมักจะนำมาเลี้ยงโชว์กันเป็นส่วนมาก เพื่อให้เข้าชมและให้อาหารกันนั่นเอง ทำความรู้จักกับเจ้าอัลปากา สัตว์โลกหน้ามึนกันให้มากขึ้น อัลปากาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในตระกูลเดียวกับอูฐ โดยถิ่นฐานเดิมของมันอยู่ที่เทือกเขาแอนดีส ทวีปอเมริกาใต้ โดยสัตว์ประเภทนี้เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง โดยเป็นสัตว์กินพืชที่ค่อนข้างมีความอึดอยู่พอตัวเลย เพราะว่ามันสามารถใช้ชีวิตได้จากการกินหญ้าที่เทือกเขา มีจุดเด่นเลยก็ตรงที่มีขนที่นุ่มเหมือนแกะ รักสะอาด และสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้ค่อนข้างรวดเร็ว ทำให้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่ยอดนิยมอย่างมากในต่างประเทศ ถึงแม้น้องจะมีลำตัวที่ดูสูงๆ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ที่มีขนาดตัวเล็ก มีความสูงเฉลี่ย 125-175 เซนติเมตร และหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 60-80 กิโลกรัม มีเท้าที่อ่อนนุ่ม ทำให้การเดินจะไม่ไปทำลายทุ่งหญ้าในบริเวณที่พวกมันอาศัยอยู่ ไม่มีฟันหน้าด้านบน เนื่องจากเป็นสัตว์ที่มีฟันไม่สมบูรณ์ มีเสียงร้องหลายเสียง ซึ่งจะร้องในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป มักร้องเสียงแหลมสูงเมื่อตกอยู่ในอันตราย อีกทั้งยังเป็นสัตว์ที่มักฮัมเพลงสั้นๆ เพื่อแสดงให้เพื่อนตัวอื่นรู้ว่าตนเองมีความสุขอีกด้วย ลักษณะนิสัยอีกอย่างหนึ่งของอัลปาก้าคือ เป็นสัตว์ที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง มีความอดทนเป็นอย่างมาก จึงสามารถเลี้ยงไว้ในบ้าน หรือบริเวณหน้าบ้านได้เหมือนกับสุนัขตัวหนึ่งได้เช่นกัน แต่ถึงแม้ว่าอัลปาก้าจะดูเป็นสัตว์อารมณ์ดี และดูเป็นมิตรกับมนุษย์ได้ง่าย แต่หากมันรู้สึกว่ากำลังมีภัยอันตราย หรือถูกคุกคาม มันจะป้องกันตัวด้วยการพ่นน้ำลายออกมาใส่ศัตรูหรือสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาก่อกวนมัน นอกจากนี้ไม่ว่าจะความเครียด ความกลัว หรือความต้องการแสดงอำนาจ มันก็สามารถพ่นน้ำลายใส่อัลปาก้าตัวอื่นได้เช่นกัน แถมยังพ่นได้ไกลถึง 3 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งส่วนมากแล้วการเลี้ยงอัลปาก้านั้น จะเลี้ยงเพื่อต้องการขนของมันนั่นเอง โดยขนของมันจะได้รับการนำมาแปรรูปให้กลายเป็นเสื้อผ้า โดยถิ่นเดิมของเจ้าสัตว์พวกนี้จะอยู่บริเวณเทือกเขา ซึ่งในฤดูหนาวจะมีอากาศหนาวเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นการที่มีขนของเจ้าสัตว์หน้ามึนจำพวกนี้ จึงทำให้ชาวอินคานั้นกล่าวขานเลยว่าขนของมันเปรียบได้ดั่งเส้นใยจากพระเจ้าเลยทีเดียว นั่นถึงทำให้มีชนพื้นเมืองในแถบเทือกเขานิยมเลี้ยงเอาไว้ นอกจากจะเลี้ยงง่าย แถมยังมีกีบเท้าที่นุ่ม เวลาเดินก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตรอีกด้วย คุณคงเคยเห็นการนำสุนัขที่มีขนยาวๆ เช่นพันธุ์พุดเดิ้ลไปตัดขนเพื่อให้มีรูปร่างหน้าตาน่ารักตามขนที่ตัด เหมือนกับการเลือกทรงผมของมนุษย์เรานั่นเอง ซึ่งสำหรับอัลปาก้าก็สามารถเลือกทรงผมได้ โดยส่วนหัวของสัตว์ประเภทนี้จะมีขนที่ค่อนข้างดกกว่าบริเวณอื่น จึงทำให้มองเหมือนกับสัตว์ประเภทนี้มีทรงผมเฉพาะตัวของตัวเอง แถมยังมีความขี้เล่น ทะเล้น และไม่กลัวคนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทำให้เมื่อมีการนำมาโชว์ในสถานที่ใดๆ ก็พร้อมที่จะก้าวเข้ามาเล่นกับผู้คน ขออาหารอยู่เสมอ และนอกจากสไตล์ของมันจะโดดเด่น อัลปาก้ายังเป็นสัตว์ที่สามารถเลี้ยงเพื่อการพาณิชย์ได้อีกด้วย จากการที่มันมีขนที่นุ่มมากๆ อาจจะนุ่มที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ แถมยังมีสีที่หลากหลาย ทำให้เส้นขนของมันมีมูลค่าที่สูงที่กิโลกรัมละ 30,000 บาทเลยทีเดียว นั่นจึงทำให้สัตว์ประเภทนี้มักได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีในหลายๆประเทศ สรุปเจ้าอัลปาก้าหน้ามึนที่เราทุกคนเคยเห็นนั้น แม้อาจจะดูใช้ชีวิตอย่างสโลไลฟ์เดินเล็มหญ้าไปไปมามาไปวันๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาลด้วยขนของมัน ซึ่งนั่นก็ทำให้เราไม่ควรที่จะมองเพียงความตลกขบขันของสัตว์ประเภทนี้อีกต่อไป สำหรับวันนี้ไอริสก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของไอริสด้วยนะคะ